นะครับสาวหมุย ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวดูซิจะได้สักกี่น้ำ อันนี้ยังเป็นทาง ขึ้นนะครับ ทางขึ้น
ลม
จะมีราว
ยังมีเปลี่ยนแปลงทิศทาง
จะมีราวเนี่ยฮะราวเกาะสำหรับเดินขึ้น
บางทีดวงจันทร์ดวงนั้น
นะครับ ก็ตอนนี้น้องไซหมุย
ก็ทิ้งค่ำคืนให้มืดมน
กำลัง เบอร์เก้าของเราเนี่ย กำลังเดินขึ้นไปแล้วครับเขาว่าเขาบอกเขาจะขึ้นถึง เขาบอกจะขึ้นถึงยอดแล้ว
มอง
เดี๋ยวรอคอยดูนะคอยดู
ทะเลก็มีขึ้น ลง บางทีก็มีเมฆฝน สักพักก็เปลี่ยนแปลงไป
อันนี้สภาพ ทางขึ้นเขาวงพระจันทร์นะฮะ ก็คือ
แต่ สิ่งหนึ่งที่ฉัน
ยังเป็นทางลาดอยู่
แน่
นะครับ
ใจ
เป็นลาดอยู่สองฟากทางก็
ไม่เคยจะเปลี่ยนไปไหน
เป็นป่า
และไม่มีวันลดน้อยลง
ครับเป็นป่า สองฟาก ข้าง เป็นป่าธรรมชาติฮะ
ใจ
ก็
ที่มีให้เธอเท่าไหร่
คิดว่าร้อนนะครับไม่ร้อนไม่ร้อนครับ
ให้บอกกี่ทีกี่หน
ไม่ร้อน ครับ
ไม่มีวันเปลี่ยนจากนี้
สองฟากทาง
น้ำได้ไหม
ต่อให้ฟ้ามืดไป ถ้าหากทุกอย่างจะ
ขอให้หนูขึ้นไปถึงด้วยเธอ
ขึ้นหรือ
แปรเปลี่ยนปล่อยมัน
ขอให้หนูขึ้นไปถึงด้วยเธอ
แม้แสงตะวันต้องจางไป แต่ให้รู้ให้แน
อันนี้เป็นซุ้ม ซุ้มสตาร์ท่นะเนี่ย
ใจ บางสิ่งจะอยู่ไม่ไป
ซุ้มสตาร์อันนี้คือ ทางขึ้นนะครับจุดสตาร์ท
ไหนสิ่งนั้น
จะอยู่ตรงนี้ครับ
คือรักที่มีไว้ให้เธอ คำบางคำอาจฟัง
เราจะขึ้น
เลื่อนลอย
ขั้นต่อไป
คอยดูเอาเองดีไหม เพราะฉันมั่นใจทุกถ้อยคำ เพียงสิ่งหนึ่งที่ไม่แน่ใจ แต่อยากจะไทยจะถาม คิดตรงกันอยู่บ้างไหม ต่อให้ฟ้ามืดไป ถ้าหากทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนปล่อยมัน แม้แสงตะวันต้องจางไป
สู้ต่อไป ข้างบนครับ
แต่ให้รู้ให้แน่ใจ บางสิ่งจะอยู่ไม่ไปไหนสิ่งนั้น คือรักที่มีไว้ให้เธอ
สังเกตนะครับ ลม บนเขานะครับจะพัด จะพัดจากด้านล่าง นะครับขึ้นด้านบน นะครับ สังเกตดูนะก็อากาศก็เย็น เย็นก็เย็นจากลมนี่แหละครับ แดดตอนนี้ก็ช่วงประมาณบ่ายสามโมง ช่วงประมาณบ่ายสามโมงฮะอากาศก็กำลังระอุแดดก็กำลังส่องแต่อากาศได้ความเย็นก็คือลมพัดขึ้นมา เมื่อมากระทบ เหงื่อที่ออก นะครับก็เกิด การระเหิด ของเหงื่อ การระเหยของเหงื่อนะครับทำให้เราเย็นขึ้น นะครับก็เป็นกำลังนะครับที่จะ สู้ที่จะเดินขึ้นต่อไป นะครับ ลมนะฮะก็จะพัดจาก
ความรักที่ฉัน
ด้านล่างเขานะครับขึ้นสู่ด้านบนเขา
มั่นใจ
นะครับ
ไม่เคยเปลี่ยน
ปิดจมูกก่อนแต่ก็ไม่มีคนแล้วฮะตอนนี้ไม่ไม่มีใครขึ้นมาแล้ว ก็เดินเดินขึ้นอยู่นะครับ อีกนิดเดียวโอ้ท่านพ่อโทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวรับกันครับ อันนี้มองจากด้านบน ถึงด้านล่าง จะไม่เห็นพระแล้ว อีกเจ็ดร้อยกว่าขั้นครับ เจ็ดร้อยกว่าเที่ยว มีระฆังตีซะหน่อย ไม้ก็ไม่มีตี เดี๋ยวหาไม้ตีก่อน อึ๊บ ไหนไม้ละก้อนหินนี่แน่
ลม ยังมีเปลี่ยนแปลงทิศทาง
อันนี้ขึ้นถึง
บางทีดวงจันทร์ดวงนั้น
ตัววัดแล้วนะครับ
ก็ทิ้งคำคืนให้มืดมน มอง ทะเลก็มีขึ้น
ฮึบ
ลง
เห็นแล้ว
บางทีก็มีเมฆฝน สักพักก็เปลี่ยนแปลงไป
อันนี้ขึ้นมาถึง
แต่
ด้านบนนะฮะของ
สิ่งหนึ่งที่ฉัน
เขาวงนะครับก็จะมี
แน่
สวน
ใจ
ระฆังด้วยเนาะ
ไม่เคยจะเปลี่ยนไปไหน
อ่าสวนระฆังแต่สิ่งที่ผู้ชายเขาบอก
และไม่มีวันลดน้อยลง
ขึ้นมาไม่ได้ ไม่ได้ดูของดี เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูซะหน่อยนะครับ
ใจ
ในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะมี
ที่มีให้เธอเท่าไหร
อ่า ซ้ายมือนะครับเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับซ้ายมือก็ถ้ำ
ให้บอกอีกทีกี่หน
แม่นางศรีพระจันทร์นะครับ
ไม่มีวันเปลี่ยนจากนี้
นั้นเขากระโจม
ต่อให้ฟ้ามืดไป
ก็
ถ้าหากทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนปล่อยมัน
จะพาขึ้น ด้านบนนะฮะไป
แม้แสงตะวัน
นมัสการรอยพระพุทธบาทด้านบนครับ
ต้องจางไป แต่ให้รู้ให้แน่ใจ
ขึ้นไปแล้วข้าง
บางสิ่งจะอยู่ไม่ไปไหนสิ่งนั้น คือรักที่มีไว้ให้เธอ คำบางคำอาจฟังเลื่อนลอยคอยดูเอาเองดีไหม เพราะฉันมั่นใจทุกถ้อยคำ เพียงสิ่งหนึ่งที่ไม่แน่ใจ แต่อยากจะไทยจะถามคิดตรงกันอยู่